สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่าย vlog ตั้งแต่ตอนเช้าไปโรงเรียนเลยนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ตอนที่กลับมาบ้านเลยนะคะทุกคน วันนี้ เราก็ตื่นมาแล้วประมาณหกโมงยี่สิบเจ็ด นะคะ เราต้องรอคุณพ่อด้วยนะคะ เรามาหนีบหน้าม้ากันก่อนดีกว่านี่ทุกคน นี่คนดูผมละหยิกมาก นี่คือหนีบได้นิดหน่อยนะคะทุกคน อาจจะให้ดูตอนหนีบ เอาปลอยลงมา เอาปลอยยาวลงมาแล้วเดี๋ยวมันก็สวย เดี๋ยวขอหนีบหน้าม้าตัวเองขึ้นไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า เราไม่มีอันนี้เลยอะที่หนีบหน้าม้าลืมซื้อ โอเค <laughs> เราก็จะมาหวีปอยยาวลงมา ซึ่งปอยยาวน่ะไม่ต้องห่วงเลย คือปอยยาวมันโอเคเลย โอ้เราโอ้ยแบนยาวมาด้วย หนีบไว้ก่อนก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่า บางทีแบบว่ามันหยิก มันหยิกของมันเองอะ ถ้าแบ่งออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะต้องเก็บปอยไว้ให้ปอยมันบางเท่ากันนะคะ บำรุงหน้า อืม ตื่นเช้ามาเสียงแหบเลย เจริญมาก แรกเลยก็จะลง ว่านหางจระเข้ คือครูจะบอกว่า ไปโรงเรียนอ่ะ อื้อหือ บทจะไวก็ไว บทจะช้าก็ช้านะคะ แต่เราก็ไม่โดนกักแถวสายนะ เพราะว่าไปทันเคารพธงชาติทุกวัน ครีมใบบัวบกค่ะ ว่าน่าจะดีนะคะ
รวยนะ รวยรวย
หนูเราก็เคยมีสิวเยอะนะทุกคน แต่จะเป็นพวกแถวเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิวเซียน
พ่อมึง
แป้งทาหน้าต่อเลยทุกคน ตอนนี้คือต้องรีบ เพราะว่าจะได้แต่งตัวแล้วก็ไปทำอะไรอีก เมื่อกี้ย่าเรียกให้ไปดูอานะคะทุกคน ศูนย์หก นี่เนี่ยค่ะ คือแบบว่า ตื่นมาสลึมสลือมาก
แล้วก็ตีก่อนตีแล้วค่อยเลื่อยออก
แล้วแบบ
มันจะง่ายกว่ากัน
พูดว่าไงเดี๋ยวเออ พูดไปขำไปเต็มหรือเปล่าวะเนี่ย เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้าของเรา เราก็จะมาทำผมกันต่อเลย แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร วันนี้คือดีใจมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะไปซื้อโบใหม่ จะเป็นโบโรงเรียนนะทำอาหารกินเองกัน เราไม่ค่อยได้กินอาหารตอนเช้าเลยนะทุกคน เรากลัวว่าจะขาดสารอาหาร เราเคยไม่กินอาหารมาตอนเช้าบวกกับว่าเป็นปจดด้วย แล้วตอนไปโรงเรียนน่ะ ไปยืนเคารพธงชาติอยู่ยืนในร่มนะ แต่ว่า เกิดแบบ มันจะพูดว่าไงดีอ่ะ มันจะเป็นลมนะคะ แล้วก็มุบลงไป เราจะทำเป็นไข่ดีกว่า ดูก่อนนะ มีไข่หรือเปล่า นี่ก็จะกินเป็นข้าวหอมมะลินะคะทุกคนน้อยพอแล้ว เพราะว่า มีหลายไซส์มาก มาตั้งบนฟักทองให้เห็นชัดๆนะคะทุกคน อยู่ใกล้ดี โอ้สวยมาก อยากให้ทุกคนเห็น เดี๋ยวต้องเพ้นให้เห็นก่อน ทุกคนเราว่าจะพลิกหน้าไข่ดาวอะแล้วเราก็ <laughs> ทำไข่ดาวแตกหมดเลย มันอุตส่าห์มาสวยๆเนาะ นี่ก็เอาไว้ นี่เป็นไง น่ากินมาก อีทกันเลยทุกคน จะได้มีสารอาหารกินตอนเช้านะ ตอนนี้ก็มาใส่ถุงเท้ากันนะคะทุกคนใส่แล้ว
ได้แล้วเจ็ดโมงกว่า ย่านี่ของใครล่ะ
พิวๆค่ะมื้อนี้ กันที่โรงเรียนนะทุกคน Let's go เราแวะเดินโลตัสนะคะทุกคนเลยต้องเดินกลับบ้านนะนี่ นี่ เดินกับเพื่อนนะคะทุกคน ไปเดินไปกันต่อ ตอนนี้นะคะทุกคน เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะอาบน้ำนะคะทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเดี๋ยวไปดูตอนอาบน้ำเสร็จกันแล้วก็ไปลงสกินแคร์ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคน เราก็จะมาบำรุงหน้ากันต่อเลยลงสกินแคร์เดี๋ยวขอหนีบอันนี้ไว้หน่อยละกันนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าเรื่องไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยย้ายมาติดตรงนี้นะคะไฟฉายเพราะว่าเมื่อกี้โอ้โหสว่างเกินมองไม่เห็นเลยเพราะว่าอยากให้อุ้ยแม่แม่เดิมชัวร์กว่าค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้ไฟฉายตก คือจะบอกว่าวันนี้อ่ะเราไปเล่นบ้านทุกคนเคยเห็นไหมบ้านลมอ่ะที่มันจะอยู่ตามงานวัดใช่ไหมคะไม่ก็เป็นแบบตลาดประจำวันที่เขาอาจจะมี วันนี้คือเราไปเล่นแล้วโดนเด็กทุกคนติดอ่ะทุกคน น่ารักมากๆมันก็บอกว่าน้องๆทุกคนอ่ะ ติดเล่นกันมันจะมีประมาณอยู่น้องสองคนใช่ไหม มันจะมีเป็นคนพี่แล้วก็คนน้อง คนพี่นี่ก็จะคอยพูด แล้วก็บอกว่าพี่หนูอยากเล่นกับพี่ตลอดเลยนะ พี่น่ารักมากๆเลย หนูอยากเล่นกับพี่คนเดียวพี่ไม่ต้องไปเล่นคนอื่น เราก็ด้วยความที่เรารักเด็กด้วยเนาะแล้วได้ค่ะได้เลย เดี๋ยวเล่นกับพี่เนาะ เออพอฉันเห็นเด็กฉัน จะบอกเลยว่า อดใจไม่ไหวอะคือมันน่ารักมาก แล้วคนน้องใช่ไหมคะทุกคน คนน้องอะก็คอยมาแบบว่า พี่หนูนั่งตักพี่ได้ไหม คือคนน้องอะเขากะแบบว่าจะนั่งตัก เรานะคะ ให้เหมือนกับที่น้องเรานั่งอะเออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ
เพราะมันเสียทรงมันสึกหรอไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนหน่อยโอเคทุกคนเราจะไปช่วยแม่หากับข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ากินข้าวเสร็จแล้วเราจะมาต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำงาน ตอนนี้ก็มาอยู่บนบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำงานกันนะคะ นี่งานอยู่ในนี้หมดเลย เริ่มทำงานกันเลย นะคะทุกคนต้องขึ้นมาทำข้างบนนะ เพราะว่าข้างบนน่ะ มันมีโต๊ะมีอะไรเนี่ย พร้อมเลย
มันกระโดดใส่
ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้เลยก็จะมีประเทศเราด้วยเป็นประเทศไทย แล้วก็จะเป็นเขียนอะไรประมาณนี้ คนดูที่นอน ที่นอนคือรกมากคือรกไม่ไหว ว่าเราจะลงไปแปรงฟันก่อนนะคะทุกคน ลงไปก่อนเปิดไฟข้างล่างแล้วนะ ตอนนี้พ่อกับแม่ไม่รู้ไปไหนกันนะ แปรงฟันก่อน ไฟให้นะคะ โอเคอุ้ย คือแบบว่ามันมีวิตามินซีสูงนะทุกคน มันเปรี้ยว พอๆกับส้ม บางทีก็เปรี้ยวปี๊ดเป็นมะนาวเลยนะคะ ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็อะไรอีกสักอย่างนั่นแหละ น้ำเปล่า ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย